สวัสดีครับผม วันนี้พาเพื่อนๆมาชม การปรับถนนนะครับผมปรับภูมิทัศน์ อยู่ที่ดอนลังกานะครับผม หนึ่งดอนของหนองหานนะครับผม ทีมงานนะครับผม กำลัง พร้อมทำงานนะครับผม ชมรถบดรถอัดนะครับผมรถ ดินนะครับผม ของทีมงานศิริสินนะครับผมผมก็รู้จักนะครับผมมาแล้วครับผม จะทำเป็นถนนคอนกรีตนะครับผม พร้อมนะครับผม รถดินรถบดพร้อมนะครับผม ปรับถนนใหม่นะครับผม นี่ครับผม หลังจากที่เจอฝนมานานนะครับผมก็จะทำเป็นถนนคอนกรีตแล้วนะครับผม ดอนลังกานะครับผม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชมนะครับผม รถบดก็พร้อมนะครับผมนี่ ช่วงนี้หนุ่มสกลก็จะลงคลิปอย่างนี้นะครับผม ขอเป็นลงคลิปทำถนนหนทางมั่งนะครับผม ชมวิวหนองหานไปพลางๆก่อนนะครับผม อีกมุมหนึ่งนะครับผมของหนองหานนะครับผม ดอนลังกาดอนขามนะครับผม แต่ก็ไปถ่ายข้างในก็คงไม่ได้แล้วครับผมเพราะว่า ถนน กำลังจะ ทำใหม่นะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาชม รถขุดนะครับผม ไปเด้อลูกพี่เด้อ ไปเดี๋ยวเด้อป่าเด้อ <laughs> มาแล้วครับผมพร้อมแล้ว เปิดทางแล้วนะครับผม ผู้รับเหมา แจ้งหน้างานแล้วนะครับผม ทีนี้ก็ถึงเวลาต้องลุยแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอเป็นคลิปไม่ยาวนะครับผมนะ มาชมการทำงานของทีมงานศิริสินนะครับผมก่อสร้างนะครับผม ทำถนน ใหม่บริเวณเกาะลังกาเกาะขาม ส่วนหนึ่งของหนองหานสกลนคร ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ